สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นทรงผม2สีนะคะ ต้อนรับฮาโลวีนเลย ส้มดำนะคะแจกฟรีทั้งหมด 3,000 ชิ้นค่ะ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้นะคะ Go Avatar Outfits นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ย ด้านซ้ายมือบนนะคะ จะมีปุ่ม Free Limited นั่นเองค่ะ วิธีการรับนะคะ อันดับแรกเนี่ย เรานะคะจะต้องกดไลค์เกมของเขาแล้วก็กด Favorite เกมของเขานั่นเองค่ะ ในการกด Favorite กับการกดไลค์นะคะ สามารถทำได้แบบนี้เลย กด Favorite นะคะ ปุ่มดาวแล้วก็กดไลค์นะคะ เป็นรูปนิ้วโป้งอันนี้ค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องเข้าไปในตัว map ก่อนนะ จึงสามารถกดไลค์ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันดับที่2เนี่ยเขาบอกให้เรานะคะจอยกลุ่มของเขาค่ะ ซึ่งกลุ่มของเขานะคะก็จะเป็นกลุ่มนี้เลยเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะอย่าลืมไปจอยกันนะคะ ต่อมานะคะ quest สุดท้ายนี้เนี่ยเขาบอกให้เรานะคะ ค้นหาแล้วก็ลองอวตาร outfit ค่ะ ที่มันใส่ผมฟรีอันนี้อยู่นะคะ เป็นจำนวน 25 ชุดนั่นเอง เมื่อทำสำเร็จนะคะ ทุกคนสามารถกดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะ เมื่อเรานะคะมาเจอทรงผมฟรีเนี่ยก็สามารถกดปุ่มตัว E นะคะแล้วก็กด try on แบบนี้ได้นะคะ ทีนี้นะคะพอเราเนี่ยมาเช็คนะคะ มันก็จะขึ้น1/25 นั่นเองทำให้ครบนะคะ ค้นหาให้เจอทั้งหมด 25 ตัวละครค่ะ เมื่อทำสำเร็จนะคะ สามารถกดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ